สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผม จะมาบอกว่าผม rank gold แล้ว เย้ ไหนมาลองเล่นนี่ rank gold จะโหดขนาดไหนอ่ะ อันนี้คือ rank gold นะครับคุณผู้ชม รองสูงสุดในเกมนะ เจอ deck ค่อนข้างจะโหดนะคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดผมทำน้ำเข้าบ้านศัตรูได้ก็คือชนะนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดูผมจะวัดระยะให้ดูไว้คุณผู้ชมเดี๋ยวดู อันนี้อยู่ที่เรากดเสาหินยิกๆกันนะคุณผู้ชม ออกไปละ กดเสาหินออกไปละคุณผู้ชม แล้วเราปักประมาณนี้คุณผู้ชม อุ้ยแรงมากแรงมาก อุ้ยตัวน้องหัวนี่โคตรแรงเลยคุณผู้ชม ไปซื้อเสร็จจากนั้นระยะไป โอ้ tower มาขวางอ่ะคุณผู้ชมกดละ แย่แล้ว แพ้แล้วคุณผู้ชม เอือ นี่เป็นความโหดของ rank gold แล้วคุณผู้ชม นี่นะตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่โก3แล้วคุณผู้ชมคือเราไต่โก2โก1แล้วก็ไปแพทละแต่ว่าแบบ ผมคงน่าจะได้อยู่แค่โก3นี่แหละสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอัดมาให้ดูขำๆครับ ว่าผมโกลแล้ว ที่ชนะมาได้ก็เพราะว่าปล่อยน้ำเข้าบ้านนะผม วัดระยะน้ำหมดนะโอเคครับ